จะมาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับ ก็คือคำว่า suppose แล้วก็ supposed นะครับ เราไม่อ่าน supposed นะครับ เราอ่าน supposed suppose ส่วนนี้ก็ suppose suppose นะครับ ตัวนี้มันใช้ยังไงนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่ง หนึ่งในตัวนี้นะครับ มันจะใช้เป็นลักษณะว่าคิดว่า คิดว่า อีกตัวหนึ่งจะใช้ในความหมายว่าคาดถูกคาดหวังว่าต้องทำอะไร ควรจะทำอะไร เออ มีความหมายว่าควรจะทำอะไร ทีนี้จะใช้ยังไง 2 ตัวนี้ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ suppose ตัวนี้ ถ้า suppose ตัวนี้ไม่เติม d นะครับ มันก็จะมีความหมายเหมือนคำว่า think นะครับ นะ think that ก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่า ฉันคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องนะ ฉันคิดว่าคุณถูกต้อง คุณทำถูก คุณพูดถูก คุณถูก เราบอก I suppose you're right. I suppose you're right. I suppose you're right นะครับ ฉันคิดว่าคุณทำถูกต้อง คุณถูกต้อง คุณพูดถูกนะ You're right คืออะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเราคือเราถูกอะนะครับ ก็คือ I suppose you're right นะครับ I suppose you're right ทีนี้นะครับนะฮะถ้าสมมุตินะครับ จะบอกว่าอีกอันหนึ่ง คุณคิดถูกอย่างยิ่ง คุณคิดถูกอย่างยิ่งนะแล้วก็อาจจะพูดว่า ที่คุณคิดมาไว้เนี่ย ถูก ถูกหมดนะครับ You suppose correctly. You suppose correctly. You suppose correctly ก็คือ คุณคิดถูก คุณคิดถูก แต่อันบนนี้คือ I suppose you're right คือฉันคิดว่าคุณถูก แต่อันนี้คือเราบอกว่าคุณถูก You suppose correctly คุณคิดไว้ถูกต้อง You suppose correctly. You suppose correctly นี่จะสังเกตเห็นว่า I suppose you're right ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นอีก clause หนึ่ง เป็นอีกประโยคนึงอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆมันก็หมายความว่า I suppose that you're right นั่นเอง I think that you're right. I suppose that you're right นะครับ I suppose that you're right. หรือเราละ that ก็ได้ ถ้าเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการก็บอกว่า I suppose you're right แต่อันนี้ครับ มันคือประโยคเดียวเลย และ correctly นี่คือไปขยายตัวนี้ คุณคิดว่าอย่างถูกต้องนะคุณคิดว่าอย่างถูกต้อง เนาะ อีกตัวหนึ่งคราวนี้มาดูที่ suppose เติม d อยากจะบอกว่า suppose เติม d เฉยๆเนี่ย ถ้าจะใช้อีกในความหมายที่จะว่าต่อไปเนี่ย มันจะมีแค่นี้ไม่ได้ มันจะประกอบไปด้วย verb to be ครับ จริงๆ มันจะเป็น be supposed to แล้วตามด้วยกริยาไม่ผันรูปที่เรียกว่า infinitive นะที่เรียกว่า infinitive นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้มันจะมีความหมายว่าควรจะนะครับ หรือว่าถูกคาดหวังนะครับ ถูกคาดหวังนะถูกคาดหวังว่าต้องทำอะไร ว่าควรทำหรือต้องทำอะไร อย่างเช่นจะบอกว่า เฮ้ย เธอควรจะไปอยู่ตรงนู้นนะ เธอไม่ควรจะไปอยู่ตรงนี้ แล้วตัวเราอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วเราแบบมาผิดเนี่ย จนเจ้านายหรือมีใครมาบอกเรา เฮ้ย เธอควรอยู่ตรงนู้น ไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ ไม่ควร ไปเลย ไปนู่นเลยนะเราบอกว่า ที่นั้นใช่ไหมครับ there ใช้คำว่า there แล้วบอกว่า hey you're supposed to be there you're supposed to be there เฮ้ย คุณควรอยู่ตรงนู้น แล้วเราบอกว่า เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้ แล้วก็อะไรครับ You're not supposed to be here. You're not supposed to be here. เฮ้ย เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้นะประโยควนก็คือ You're supposed to be there. ทุกคนจะอยู่ตรงโน้น ไม่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็บอกว่า You're not supposed to be here. แล้วเธอก็ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้นะเราใช้ be supposed to แล้วตามด้วย verb infinitive นะครับ แบบนี้ด้วยลักษณะแบบนี้เนาะด้วยลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับเนาะทีนี้แล้วมันต่างยังไงจาก should มันต่างยังไงจาก should ที่ตามด้วย infinitive ซึ่งแปลว่าควรจะเหมือนกันหรือ ought to infinitive นะครับ จริงๆแล้ว should ought to ก็มีความหมายมันก็มีความหมายคือควรจะเหมือนกัน แต่ should กับ ought to มันเป็นการเหมือนกับเป็นการให้คำแนะนำเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เรายังไม่ได้ไปทางไหนเลย แต่มีคนให้คำแนะนำเรา You should work hard คือเรายังไม่ได้ work hard แต่ว่าเขาแนะนำเราว่าเรา should work hard. You ought to work hard. Ought to กับ should เหมือนกัน You ought to work hard. คุณควรตั้งใจเรียนนะ แต่จริงๆเรายังไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าได้รับการแนะนำแต่ไอ้ supposed to เนี่ยมันเหมือนประมาณว่า เราทำผิด เราทำผิด เราไม่ได้ทำตามในสิ่งที่มันควรจะทำก็เลยมีคนมาบอกว่า เฮ้ย เธอไม่ควรทำอย่างนี้ เหมือนอย่างประโยคเนี้ย เธอควรอยู่ตรงนู้นแต่ตัวเราอยู่ตรงนี้เราบอกว่าเธอควรอยู่ตรงนู้นสิ ไม่ตรงนี้ You're not supposed to be here. You're supposed to be there. อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ supposed to ตัวนี้นะครับ be supposed to ตัวนี้มันกึ่งๆเหมือนประมาณแบบว่า เราอะถูกคาดหวังว่าต้องทำอะไร มันมีลักษณะของการบอกในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรจะทำ ซึ่งแตกต่างจาก should กับ ought to ก็ตรงที่ว่า should ought to เหมือนเป็นการแค่คำแนะนำไปข้างหน้า เออ ตัวเราอยู่ตรงนี้แล้วเราฟังความคิดเห็นแล้วมีคนมาบอกเราเราควรจะทำอย่างนี้นะ แต่ตัวนี้คือเราถูกคาดหวังจะเห็นได้ว่า be supposed to ตัวเนี้ยมันอยู่ในโครงสร้างของอะไรครับ be supposed to ตัวเนี้ยอยู่ในโครงสร้างของ passive voice ไง be แล้ว verb ช่องที่ 3 เห็นไหมครับนะตรงเนี้ย be supposed to เนี่ยอยู่ลักษณะของ passive voice และ passive voice คืออะไรครับ ประธานถูกกระทำแสดงว่าที่ครูบอกว่าคุณถูกคาดหวัง ก็คือตรงนี้ถูกคาดการณ์ถูกคาดหวังว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้มันเลยอยู่ในรูปของ you are supposed to be, you are not supposed to be เนาะนะครับนี่ก็คือตัวอย่างการใช้คำว่า suppose กับ be supposed to และตาม infinitive นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะครับ suppose กับ supposed to นะครับลองนำไปใช้นะครับนะหรือว่าถ้าเกิดในเนื้อข้อสอบนะครับ ก็นำไปใช้ในการวิเคราะห์แนวทางของข้อสอบ หรือว่าการตีความของโจทย์ในข้อสอบภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ